ภูเขาก็สวยๆเลยนะครับ ก็สิเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับสำหรับ สองข้างทางนะครับในมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านและก็ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็พบพ้อครับกับผมลีโอซาวคือเก่านะครับมื้อนี้ก็จะได้ออกมาทำการขี่รถเลาะท่งอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก็สิเป็นจังได๋นั้นไปรับชมกันเลยครับ ก็สิทำการขี่ขึ้นมาทางพี้นะครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาเด้อครับ อันนี้ก็สิเป็นห้วยนะครับ อันนี้ ขึ้นมาก็จะพบพ้อกับท่งไฮ่ท่งนานะครับสวยๆ ตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศกำลังงามครับ ข้าวก็กำลังเขียวนะครับ สดใส นะครับ ก็สิขี่รถมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เฮาก็สิได้ขี่รถมาเรื่อยๆ สิมาเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะไปตามทางเลยนะครับ ภูเขาก็สวยๆเลยนะครับ ก็สิเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับสำหรับ สองข้างทางนะครับในมื้อนี้ ก็ทำการขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ภูเขาสวยๆ ทุ่งนาสวยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ทางนี้ก็แม่นนะครับ ทางนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นข้าวคือกันนะครับ ทำการขี่ไปเรื่อยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวคือกัน ข้าวเพิ่นกำลังงามนะครับ บรรยากาศภูเขาคือเก่านะครับ ระวังจักหน่อยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับสองข้างทางนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็แม่นครับ สวยๆ เราก็ทำการขี่รถไปเรื่อยๆ นะครับ วิวดีเลยครับ นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก็สิใกล้ภูเขาเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ สำหรับทางเส้นนี้ เราก็ขี่ไปเรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศทุ่งนาสวยๆ นะครับ กำลังเขียวงามนะ ทางสิเป็นประมาณนี้นะครับ ทำการขี่ไปเรื่อยๆ สวยงามครับ ขี่ไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ